คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
สวัสดีทุกคน ค่ำคืนนี้นะครับฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 21 สิงหาคม 2564 มาติดตามโปรแกรมการแข่งขันแล้วก็เช็ค rate เช็คแฮนดิแคปกันหน่อยนะครับคู่ไหนน่าสนใจคู่ไหนจะเป็นทีเด็ดบวก10ให้กับทุกคนเนี่ยมาติดตามกันนะครับ แต่ก่อนอื่นไปดูหน้าโปรแกรมก่อนนะครับจริงๆตั้งแต่กลางวันนี้ก็จะมีพวกแบบ J League นะครับลงทำการแข่งขันด้วยนะครับ J League ก็มาเร็วเลยนะช่วง 4 โมงนะฮะ เอฟมารีนอสเล่นนะครับวันนี้ มีซัปโปโรของชนาธิปก็ลงสนามเหมือนกันนะครับ นะJ League 1 J League 2 มาหมดเลยนะครับ แล้วก็มี K League ด้วยนะครับชุนบุกเนี่ยศศลักษณ์ไหประโคนจะได้ลงหรือเปล่านะวันนี้ตอน 5 โมงเย็นนะครับ แล้วก็ลีกแถวแถวเอเชียก็จะประมาณนี้นะแล้วก็จะมีพวกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 6 โมงครึ่งลิเวอร์พูลกับเบอร์ลี่นะคู่แรก แล้วก็ไปกันยาวๆเลยครับ 3 ทุ่มวิลล่านิวคาสเซิลพาเลซเบรนฟอร์ดลีดกับเอเวอร์ตันนะฮะแล้วก็แมนซิตี้กับนอริสแล้วก็คู่ดึกเนี่ยไฮไลท์เลยฮะ 5 ทุ่มครึ่งครับไบรตันกับวัตฟอร์ด โอ้โหพระเอกหรือเปล่า <laughs> มาจัดโปรแกรมคู่ดึกสุดเลยนะครับแม่ น่าจะเอาคู่แบบใหญ่ๆนะมาไว้ดึกสุดนะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีพวกแบบฟุตบอลกันโชเซียเดลี่ด้วยนะครับคืนนี้ก็มีหลายคู่น่าสนใจนะครับแล้วก็ลาลิก้าสเปนนะครับมีให้เลือกเพียบเลยนะฮะ บุนเดสลิก้าเยอรมันอะไรแบบนี้โอ้โหฟุตบอลเรียกว่า เพียบนะลีกอังฝรั่งเศสด้วยนะครับเนี่ยนะฮะเช็คโปรแกรมนะฮะกันได้เลยนะครับแล้วก็ ลุ้นได้นะครับจะชอบจะเชียร์ทีมอะไรนะครับลุ้นได้นะครับทีนี้ผมเนี่ย จะมา แนะนำนะฮะเรื่องของคู่ทีเด็ดบวก10ให้กับทุกคนได้ติดตามกันนะครับ คือผมขอเลือกไปที่คู่ดึกๆหน่อยกันแล้วกันนะฮะไปที่เกม ลาลิก้าสเปนนะฮะเลือกคู่ตี 3ครับคู่นี้ครับแอตเลติกบิลเบาเล่นในบ้านเจอกับบาร์เซโลนานะครับ ความน่าสนใจก็คือมันเตะตี 3นะฮะเราก็เลยอยากเลือกคู่นี้มาให้กับทุกคนนะครับเป็นเขาเรียกว่าอาหารมื้อดึกให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เช็ค rate กันนิดนึงแล้วกันนะฮะแฮนดิแคปเปิดออกมานะครับบาร์เซโลนาเหนือกว่าครึ่งลูกบังคับชนะครับเนี่ย บังคับชนะครับบาร์เซโลนาแล้วก็ rate จ่ายอยู่ที่ 0.88 นะครับก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับส่วนอีกหนึ่ง rate นะครับก็ยังเป็นบาร์ซ่าที่เหนือกว่านะครับนี่ฮะ ครึ่งควบลูกนะครับครึ่งควบลูกนะไอ rate ครึ่งลูกบังคับชนะนี่ก็จ่าย 0.88 ใช่ไหมแต่ว่า ถ้าไหลสูงมานิดนึงเนี่ยเป็นครึ่งควบลูกเนี่ยจ่ายเต็มเลยนะครับเนี่ยถ้าเชียร์บาร์ซ่าเนี่ยจ่ายเต็มเลยฮะ แล้วก็ อีก1 rate นะครับที่เปิดมาอันนี้เป็น rate ที่บาร์ซ่าต่อปอนะครับเสมอครบครึ่งนะฮะก็ ชนะก็ได้เฮเบาๆนะครับเสมอครบครึ่งนะครับก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจนะฮะทีนี้นะมาดู ตัวสกอร์ over หน่อยนะครับยิงมากยิงน้อยก็มี2ลูกครึ่งควบ3ที่เปิดมานะครับแล้วก็มี2ลูกครึ่ง นะครับแล้วก็3ลูกนะครับเปิดออกมาอยู่3 rate นะครับกับสกอร์ over นะฮะ ยิงรวมกันนะฮะเกิน rate ที่ตั้งเอาไว้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสกอร์สูงแต่ถ้ามองว่ามันไม่น่ายิงถึงคุณก็เชียร์สกอร์ยิงน้อยไปก็ rate จ่ายก็เปิดให้เลือกด้วยนะครับส่วนตรงนี้นะครับเชียร์บิลเบาชนะเนี่ยจ่าย 3.95 เชียร์บาร์ซ่าชนะจ่าย 1.87 แล้วก็มุมเสมอจ่ายอยู่ที่ 3.55 อันนี้90 นาทีนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นสกอร์ เลขคี่เลขคู่นะครับเลขคี่จ่ายเต็มนะครับเลขคู่จ่าย 0.91 นะครับอันนั้นคือ90 นาทีทุกคน ทีนี้มาดู 45 นาทีหน่อยครึ่งแรกก็เปิดออกมามี rate ที่ บาร์ซ่าทีมเยือนนะครับต่อปอนะเสมอครบครึ่งแล้วก็อีกหนึ่ง rate คือ rate ราคาเสมอนะครับในครึ่งแรก นะก็เลือกลุ้นกันได้นะครับแล้วก็สกอร์ over ครึ่งแรกมี1ประตูครับแล้วก็1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับมีให้เลือกนะสำหรับ การเล่นในครึ่งแรกอยู่2แบบด้วยกันนะครับมี2 rate นะฮะส่วนถ้าเชียร์บิลเบาชนะเนี่ยในครึ่งแรกนะ จะจ่ายอยู่ 4.40 แต่ถ้าไปเชียร์บาร์ซ่าเนี่ยจ่าย 2.41 แล้วก็ถ้าเชียร์เสมอจ่าย 2.17 นะครับนี่คือ rate นะฮะแฮนดิแคปที่เปิดออกมาสำหรับคู่บิลเบากับบาร์เซโลนานะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้หน่อยทุกคนดูผลงานนิดหนึ่งบิลเบาประเดิมสนามนัดแรกไปแล้วนะฮะก็คือพวกเขา เสมอกับเอลเช่ 0-0 นะครับในการออกไปเล่นเป็นเกมเยือนนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีเกมอุ่นเครื่องนะฮะเขามีไปอุ่นเครื่องกับลิเวอร์พูลแมตช์หนึ่งด้วยนะเสมอ 1-1 นะครับส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยในยุคที่ไม่มีเลโอเนลเมสซี่เนี่ยนะ แต่พวกเขาก็สามารถประเดิมสนามได้ค่อนข้างดีนะครับในเกมแรกชนะเรอัลโซเซดาดมา4-2 เลยนะฮะแล้วก็ภาพรวม ในการเล่นนะครับทั้งการอุ่นเครื่องอะไรต่างๆก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะสำหรับบาร์ซ่านะครับ ส่วน เรื่องของขุมกำลังนะฮะก็ยังจะไม่มีเนี่ยเซคิโอกุนอาเกโรเนี่ยเจ็บอยู่ใช่ไหม แต่สเตเกนผู้รักษาประตูก็เจ็บอยู่ ซูฟาติก็เจ็บนะครับเดมเบเล่เจ็บแต่ว่าผมว่าตัวหลักๆคนอื่นๆเนี่ยก็น่าจะ เล่นเป็นประจำเล่นกันได้อยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับทีนี้ย้อนกลับมาดูแฮนดิแคปนะครับ rate ที่เปิดมาเนี่ยให้บาร์ซ่าบังคับชนะแบบนี้นะครับผมว่าลุ้นได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ด้วยผลงานนะครับด้วยศักยภาพอะไรต่างๆผมว่าบาร์ซ่าก็ยังดูดีกว่าบิลเบาอยู่ดีนะไม่ว่าเกมนี้จะออกมาเล่นเป็นทีมเยือนก็ตามนะครับแล้วเอาจริงๆแล้วนะ ผมให้ดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปดู head to head นิดหนึ่งก็คือจริงๆบาร์ซ่านี่ก็ค่อนข้างจะ ผูกปีชนะบิลเบาได้อยู่ตลอดเหมือนกันล่าสุดเนี่ยในโคปาเดลเรย์ก็ชนะ 4-0 ใช่ไหม ลาลิก้าล่าสุดชนะ 2-1 ใช่ไหมมีเกมซูเปอร์คัพด้วยที่อาจจะเป็นบิลเบาที่ชนะไปแต่ก็นู่นอ่ะ มันต้องต่อเวลาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นในลีกเนี่ยอย่างล่าสุดที่ ไปเล่นในบ้านของบิลเบาก็เป็นบาร์ซ่าที่บุกชนะได้ 3-2 นะครับก็ ค่อนข้างเหนือกว่าชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นจากแฮนดิแคปที่เปิดออกมาบังคับชนะเนี่ยผมมองว่าบาร์ซ่าดีพอนะครับที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นทีเด็ดบวก10ของผมให้เลือกเชียร์บาร์เซโลนาครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ